เราเย็ดีนตตาอาเลยเนาะดีนตตาเพื่อกษเป็เอะเป็นป็นหไปนเหมือนเลยเนาะดอกเกตานให้ไปนเหมือนเนาะเนาะเอ่อเบ l o w b l o ตาละยาโปมาเนี่ยเนาะเอายูโลตูละโชเจ่ไหม ဟုတ်မလို့လို့လားငါငါမင်းညက်ပြီးငါလမ်းတော်လမ်းလာတပြောင်းဝိုင်းငါရှက်တယ်ငါကလေးမဟုတ်ဘူးလားဟင်းအဖေသားရော်လာအဖေကပိုကန်ကားလာသားအဖေကိုနှက်ပြတာသာသူနာသားပဲပြန်နှက်ပေးဘူးမင်းမင်းညက်ပေးတာငါငါညက်ချင်ရငါဗာစီပေါက်ထက်ကန်ကောင်းလို့လေအာဒီထက်နဲ့ကန်ကားလာဒါပေမဲ့အဖေသားတကူဒီဒီတကက်ဒီဒီပဲအာ อภัยดีปู่หนักไปอภัยตวลาตวลาเอานัตูนัตข้อขาตูนาเมฆาดีๆเกบีน้ํามาแท่นตาดีสายบีน้ํามาแท่นตาอภัยเดี๋ยวลงมาเพลน่ะว่าตาลแท้ไปแหละเนาะเออมีญาติเดี๋ยวลงมาเผอเนี่ยเค้ามีเนี่ยมีเนี่ยไม่ได้ก็เกตูนาจ่ายขาเนาะตาเนาะเอ๋ล่ะเค้าเนาะตาลให้มาอะบูจาจ๋าว่ะเนี่ยจ๋าตาเนี่ยเข้าอีเข้าไม่เข้าลูกก็ได้เนาะเนี่ยไปตั่วใกล้ๆถั่วล่ะรู้ชื่อน่ะงามิวไอ้หมอก็ซอกกันขึ้นมาโหๆๆ อนโลเนีน้อตาสปตช้านมน้อน้อแห่ไปขาตาวิดีโอเออแเตะไปแหม่อน้องอนโลว่าบ็านหน้าเนาะอนโล่ตาน้่ไปนอันโลม่โอ้บ้ามากวะโอ้แลตาเยอะเลยตาเลยยเนนพ่อเยบน้พ่อเย่บเยอะเลยเรียนน้องพ่อ่มาียนาดูกอเรอเนี่ยตาเลยอยนโลสิเปแ่ไปว่ไปน้องอนโลตาเลยอยากไปรูแล้วเออตุตุลเจมอน้องน้องอนโลหลกเจมาทีมา ดีดาวมากดีดาวนะต่อต่อนาต่อต่อมาดีดาเออเอออาเปเนเน่เขาอกาวแยกเคือดตุนาก้าวแยกเคลดเนาะดีดาเออดีดาเลีกว่าที่ลานอ <Wow. S 1> ันย uh ูโลเออโสาเนาะอัย well. ูโลซเนโปเซเบนเก่เต่อต่อมนะต่ต่อ่าเนาะอัโแต่ว่าลูงอะโตมายาวเนาะอันยูโลเออเลยนในน้อยเนาะอยูโลหัวโตมายอะ